สวัสดีครับ ช่วง vlog เรื่องรถกับพี่อาร์ตวันนี้นะครับ บอกตรงๆว่าเรามาขายของนะฮะ จริงๆแล้วสืบเนื่องจากมีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ถามหาว่าเฮ้ยพี่มี Benz S-Class นะครับ W สองสองหนึ่ง นะฮะ คันไหนที่ พี่ปั้นเสร็จแล้วบ้าง ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่คันแรกที่ปั้นมานั้น ยังไม่ได้ปั้นคันที่สองครับ เพราะว่ายังหารถไม่ได้นะครับ แล้วก็น้องวู่วามเนี่ย เอ้ยน้องวุ่นวายเนี่ยก็มีคนมัดจำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยต้องหารถใหม่โดยด่วนนะครับ เพื่อการทำการสลับทะเบียนออก ทีนี้ก็ให้คุณโอมนะครับช่วยหารถให้ ผมเองก็วิ่งหาอยู่ ยังไม่เจอคันที่ถูกใจนะครับ ต้องบอกว่า มันจะมีบางคันอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครไปเปิดเว็บพวกขายรถเนี่ยนะจะมีอยู่คันหนึ่งสีเงินนะปีสิบ สองมั้งเฮ้ยเปิดมาล้านเก้าหมื่น น่าสนใจเช็คไปเช็คมาอ้าวหน้าเล่มมีเคยแจ้งยกเลิกการใช้รถนะครับ แล้วก็มาจดทะเบียนใหม่อ่ะถ่ายไปถ่ายมาเจออีกคันเฮ้ย facelift แล้วเก้าแสนเก้าเอาเช็คไปเช็คมาเอ้า คือเอาเป็นว่าวุ่นวายแหละ สุดท้ายเนี่ยจนวันนี้เนี่ยฮะยังหารถไม่ได้เลย และด้วยความที่ผมไม่ใช้ของสีดำเนี่ยรถสีดำก็จะเป็นปัญหาเล็กน้อยนะครับ คุณโอมนะครับมีอยู่คันหนึ่งเป็น Mercedes-Benz นะครับ S-Class W สองสองหนึ่ง สีดำ S สามร้อย แอล เบนซินนะครับ และต้องบอกว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าใคร inbox มาว่าพี่ถ้าเจอบอกหน่อยนะคะ พี่ครับเจอบอกหน่อยนะครับ ผมสนใจ ไปไล่หาใน inbox เนี่ยคือมันเยอะมากไงจำไม่ได้ว่าใครที่ฝากหา ก็เลยทำคลิปนี้มาขายของโดยตรงนะครับ กับเจ้า S-Class นะครับ สองสองหนึ่ง คันดำคันนี้ ซึ่งเป็นรถนะครับ ปี สองพันเก้า นะครับ รุ่นนี้เนี่ยผลิตปี สองพันแปด นะครับ เจ้าของออกจากศูนย์เบนซ์ประเทศไทยนั้นปี สองพันเก้า จดทะเบียนปี สองพันสิบ นะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ตามปี สองพันสิบ นะฮะ แล้วก็เอ่อ วิ่งมาแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลโดยประมาณนะครับ นี่ประมาณนี้เลยอ่ะป้ามนี่ ราคาเปิดที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ จะบอกว่าราคานี้นั้นเป็นราคาที่ดีมากๆ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าประวัติซ่อมครบถ้วนแถมเป็นประวัติซ่อมกับศูนย์ Mercedes-Benz Thailand แล้วก็ความโหดในการซ่อมกับศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นะครับเนี่ยครับบิลซ่อมนะครับ ครบๆไล่มาตั้งแต่โช้คอัพนะครับ ทั้ง สี่ ตัวเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ จากศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นะครับ ชุดควบคุมวาล์วนู่นนั่นนี่ รันระบบทั้งหมดนะครับ เรียบร้อยแล้วจากศูนย์เบนซ์ประเทศไทย ดังนั้นใครที่เอาไปใช้ต่อนั้นหมดความกังวลนะครับ กับปัญหาเรื่องถุงลมของเจ้า S-Class ยังไม่นับรวมความโหดของเจ้าของนะครับ ที่ไปขัดนะครับไฟหน้าที่ศูนย์เบนซ์ประเทศไทยครับผม คือศูนย์เบนซ์ก็คงจะส่งมาทำข้างนอกแหละ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพอทำผ่านศูนย์เบนซ์เนี่ยมันมีประกันศูนย์ติดมาด้วยไง คือโหดมากไฟหน้าขาวสะอาดมากสปอตไลท์สะอาดมากนะครับ ตัวสีเนี่ยสวยนะครับเงาเรียกว่าต้องบอกว่าถ้าเกิดทำตามสูตรของพี่อาร์ตในการ บูรณะนะครับ restore รถเนี่ยคันนี้เนี่ยขัดสี เบาๆทีเดียวก็น่าจะจบเพราะว่าคุณโอมเนี่ยเขาขัดมาแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ขัดได้ดีด้วยนะครับความวงความวาวบนเนื้อสีนั้นน้อยมากๆแทบไม่เห็นครับส่วนใครอยากให้ฉ่ำกว่านี้ก็เอาไปเคลือบแก้วได้ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับไม่ต้องห่วงครับขนาดโช้คอัพนะครับทำที่ศูนย์ไฟหน้าขัดที่ศูนย์เนี่ยเครื่องยนต์ดูแลผ่านศูนย์ตลอดนะครับตามบิลในปึกเมื่อสักครู่ที่เห็นนะครับใครซื้อต่อไปเนี่ยเอาบิลไปนั่งไล่ดูนะครับแล้วก็จะได้พิจารณาได้ว่าเราจะต้องทำอะไรเป็นขั้นต่อไปหรืออะไรที่ทำมาแล้วแล้วเราไม่ต้องทำนะครับ หมาบ้านนั้นเห่านานมากเห่าตั้งแต่ถ่าย จนตอนนี้ยังเห่าอยู่เลยอะ หมาเห่ามาราธอนจริงๆต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับมันกำจัดเสียงหมาไม่ได้จริงๆในส่วนของภายในนะครับสวยงามนะครับแน่นอนตัวรถสีดำนะครับภายในสีเบจนะครับเนี่ยสวยและสะอาดตามากๆนะครับผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบภายในสีนี้นะครับเพียงแต่ว่าข้อจำกัดของชีวิตเนี่ยก็เลยยังไม่มีโอกาสนะครับได้ใช้ S-Class ที่เป็นภายในสีครีมเออเออเนี่ยข้างในนะครับสวยงามตามท้องเรื่อง นี่ พวงมาลัยสีดำนะครับคอนโซลด้านบนสีดำขอบประตูด้านบนสีดำแล้วก็ท่อนล่างเป็นสีครีมนะครับส่วนตัวพรมพื้นก็เป็นสีดำนะครับดูแลรักษาง่ายนะฮะและแน่นอนนะครับตัวก่อน facelift ตรงนี้จะเป็นตัว วัสดุหนังนะครับถ้าเกิดเป็น facelift แล้วจะเป็นไม้ซึ่งแล้วแต่คนชอบครับการใช้งานก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับทุกฟังก์ชัน ปุ่มต่างๆนะครับหรูหราอลังการนะครับ ปุ่มควบคุมทั้งหมดนะครับสามารถใช้งานได้เป็นปกตินะครับหายห่วงครับตัวควบคุมหน้าจอนะครับต่างๆนี่ เรียบร้อยไปหมดนะครับตัว ระบบรถยนต์นะครับมีระบบ Night Vision นะครับสามารถมองในตอนกลางคืนได้นะครับมีไฟออโต้ออโต้นะครับไฟสูงไฟต่ำครบถ้วนนะครับเบรกมือไฟฟ้าเบาะ memory นะครับสามจุดนะครับสามารถ บังคับปรับตัวซ้ายมือนะครับคือตัวของคนนั่งข้างได้สามารถเลื่อนได้ แล้วก็ปุ่มปลดลงปลดล็อกอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดปุ่มควบคุมกระจกปุ่มปรับกระจกมองข้างอยู่ทางฝั่ง ที่เท้าแขนแถมที่เท้าแขนนั้นสามารถเปิดบรรจุของได้ ช่องเก็บของทางด้านประตูนะก็เรียกว่าไม่ใหญ่ แต่ถือว่าเพียงพอต่อการวางแอลกอฮอล์แล้วก็จุกๆจิกๆเล็กๆน้อยๆ การนงการนั่งต่างๆนะครับบอกเลยว่า S-Class นั้นนั่งสบายหายห่วงครับประกอบกับตัวเบาะนะครับที่เป็นสีสว่างนะครับตัดกับทริมต่างๆที่เป็นสีดำนั้นผมมองว่าสวยงามครับ ส่วนด้านหลังนะครับ โอ อาร์ นะครับกว้างขวางสะดวกสบายที่เท้าแขน ดึงลงมาก็จะมีปุ่มควบคุมต่างๆนะซึ่งจะเป็นระบบเบาะนวดนะครับเป็นการควบคุม ระบบเสียงต่างๆ ซึ่งเบาะนวดนั้นส่วนมากรถรุ่นนี้นี้ก็จะไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ ใครที่ตามดูตัว Vlog นะครับ สองสองหนึ่ง ของผมซีรีส์แรกนั้น ก็จะรู้ว่าระบบชุดนวดเบาะหลังนั้นร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสียทุกคัน และพอเสียแล้วเนี่ยการซ่อมเนี่ยมันหมดหลายแสนบาท ส่วนมากก็จะไม่ซ่อมกัน แต่ระบบอื่นๆของรถคันนี้นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มควบคุมไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ปุ่มปัดนะครับ เปิดปิดซันรูฟ ยกเว้นไอ้เบาะนวดเนี่ยครับ มันใช้งานไม่ได้แต่ที่เหลือใช้งานได้ปกตินะครับ หัวหมอนหลัง นี่นี่ใช้งานได้เป็นปกตินะฮะ กับรถราคาเปิดที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถามผมว่าน่าสนใจไหม ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยคุณโอมเขาเอามาป้ายยาผมนะฮะ ผมบอกว่าโอม พี่แม่งไม่ได้จริงๆว่ะสีดำ แต่ชอบมากนะครับ แต่ไม่เป็นไร ก็น้องอุตส่าห์เอามาให้ดูแล้วนะครับ ก็อย่างนั้นเลยนะฮะ เนื่องจากคลิป ซี แอล เอส เรานั้นยังปั้นไม่ถึงไหนเลย รถคาอยู่อู่สีนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปต่อ เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆไม่มีอะไรดู ก็เลยเฮ้ยทำคลิปขายของนะครับ ขายกันตรงๆตรงๆนี่แหละครับว่ามันมี S-Class สองสองหนึ่ง สีดำเครื่องเบนซินสภาพ ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจกับเจ้า S-Class อยู่และไม่ติดกับการใช้สีดำนั้น คันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นออปชั่นที่ดีมากๆ เพราะว่าช่วงล่างที่คุณเป็นห่วงทั้งหมดนั้นเจ้าของเก่าทำมาแล้วนะหมดไป สองแสน กว่าจาก Mercedes ประเทศไทย ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องถึงมือคุณที่ต้องมานั่งทำนั่งปั้นนั้น เหลือไม่เยอะจริงๆอ้อเฟืองท้ายนะครับ ก็ทำมาเรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำ ถ้าถามผมนะฮะว่าคันนี้นั้นถ้าเกิดเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ไว้ใจผมแล้วบอกเฮ้ยพี่อาร์ตผมดูคลิปมาผมไปซื้อกับคุณโอมแล้วกันผมต้องทำอะไรอีก พูดตรงๆนะครับ คันนี้เนี่ยมีสิ่งที่ต้องทำเลยเนี่ย สำหรับสไตล์ผมนะ อันดับแรกเนี่ย นี่ครับ แผงหลังประตูหนังร่วงแล้วครับ นี่ทั้งสองข้างนะครับ ซึ่งจะเป็นอาการปกตินะครับ อาการประจำรุ่นของเจ้า S-Class W สองสองหนึ่ง อยู่แล้ว ก็เรียกว่านี้จะต้องพุ่มใหม่สองข้างนะครับ เบาะด้านหลังเนี่ยโอมเขาบอกว่าเขาฟอกมาแล้วล่ะ แต่ว่าไม่รู้ฟอกยังไงอาจจะฟอกไม่ถึงนะครับ แต่ว่าของสไตล์โอมเนี่ยเขาจะไม่ได้ฟอกแบบดุเดือดแบบเหมือนบางที่ที่เห็นเนี่ยแบบเอาแปรงซักผ้าที่พลาสติกอะฟอกแบบให้มันออกอะซึ่งแบบนั้นเนี่ยหนังมันจะสึกแล้วนายหนังมันจะหายแล้วว่าล้มจะพังเอาง่ายๆของโอมเนี่ยเท่าที่เห็นนะครับมีฟอกมาแล้วแต่ว่าด้านหลังเหมือนฟอกไม่เยอะฟอกบางๆนะครับ ควรจะต้องไปฟอกเบาะใหม่ แล้วก็ควรจะต้องไปเข้าสูตรกำจัดกลิ่นรถเก่า เพราะว่าคันนี้เนี่ยมีกลิ่นรถเก่ากลิ่นเหม็นเปรี้ยวติดมาเบาๆ ซึ่ง เพื่อนๆที่เป็น เอฟ ซี ของพี่อาร์ตรู้อยู่แล้วว่ามันแก้ไม่ยากเลย อ่ะ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ทดสอบดู เสียงเครื่องนะครับ เงียบ เครื่องนะครับ เดิน นิ่งนะครับ เงียบ ในส่วนเครื่องยนต์นะครับเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ลองขับใช้งานมาวันหนึ่งนะฮะแล้วก็เนี่ยฟังสงฟังเสียงนะครับดูสภาพต่างๆแล้วยังไม่มีอะไรที่เรียกว่าน่าเป็นห่วงแล้วก็เร่งด่วนที่จะต้องทำนะครับเรียกว่าลองขับไปได้สัก เดือนสองเดือนสามเดือนนะครับแล้วค่อยพิจารณาว่าตรงไหนที่เราไม่ถูกใจตรงไหนที่เราขัดใจเราก็ค่อยไปเก็บทำเอาทีหลังก็ยังได้ ตัวแบตเตอรี่นะครับเปลี่ยนมาเนี่ยเมื่อปีหกสามปีที่แล้วนี่เองนะครับเรียกว่ายังสบายๆอยู่ เสียงปั๊มลมนะครับที่ติดตั้งอยู่ข้างหลังไฟหน้าด้านใต้แถวๆนี้นะครับก็ ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะครับตัววาล์วบล็อกที่อยู่แถวๆนี้นั้น ไม่ส่งเสียงฟิวฟ้าอะไรให้ดูน่าเป็นห่วงก็โดยรวมนะครับถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับถ้าไม่ใช่สีดำนะพี่อาร์ตสอยไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะเท่าที่ดูเนี่ยสิ่งที่น่ากังวลสำหรับรุ่นนี้นั้นเจ้าของเก่าทำจากศูนย์เบนซ์ประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วราคาตั้งแปดเก้าเก้านะครับไปคุยกันเองนะครับผมแค่มาช่วยเขาขายของเฉยๆนะครับด้วยความที่คุณโอมเป็นคนที่ช่วยผมดูรถทุกๆคันอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยรถที่เขาจับมาขายเองนั้น <laughs> ไม่ต้องห่วงครับ ดังนั้นแค่ สบายใจไปได้เปราะหนึ่งนะครับเพราะเราซื้อจากคนที่ช่วยเราดูรถอยู่แล้ว สำหรับคนที่กังวลว่าเฮ้ยรถวิ่งมาแสนสามหมื่นห้าพันโลนั้นมันจะโอเคไหมมันจะวิ่งเยอะไปไหมต้องบอกว่ารถเยอรมันนะครับวิ่งแสนสองแสนเนี่ยเรื่องปกติมากๆนะครับถ้าเราดูแลรักษาแล้วก็เจ้าของเก่าเนี่ยถ้าดูแลถึงถึงเนี่ย วิ่งไป สองสาม แสนหายห่วงครับเรารับไปแล้วดูแลต่อให้ถึงเหมือนเจ้าของเก่านะครับหมั่นถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ตามระยะนะครับแล้วก็ตรวจเช็คระบบอย่าง เอ่ออย่างรอบคอบเข้าไปในอู่ที่ไม่หลอกลวงเรานั้นผมว่าการดูแลรักษาเจ้า S-Class นั้นไม่ได้เยอะครับก็เอาเป็นว่านะครับคันนี้ใครที่ชอบนะครับไปคุยกับคุณโอมเอาเองนะครับผมไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับกำไรก็ไม่ได้แบ่งผมนะฮะก็แค่เอามาป้ายยาเฉยๆนะครับวันนี้ผมพี่อาร์ตลาแล้วครับสวัสดี บาย